สวัสดีตอนเช้าครับ พบกับการวิเคราะห์ราคาทองคำจาก YLG ประจำวันที่ สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ราคาทองคำเมื่อวานนี้อ่อนตัวลงเล็กน้อย ปิดตลาดไปบริเวณ หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบสองจุดเก้าศูนย์ อ่อนตัวประมาณ หนึ่งจุดสามศูนย์ เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ ระหว่างวันราคาทองคำแกว่งตัวอยู่ในกรอบแคบ เคลื่อนไหวอยู่ประมาณ สิบ เหรียญ โดยขึ้นไปแตะระดับสูงสุดเพียง หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบเก้า และย่อตัวต่ำสุดบริเวณ หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบ ทั้งนี้ในส่วนของตัวทองคำถูกกดดันจากทิศทางดอลลาร์สหรัฐที่เริ่มปรับตัวแข็งค่าขึ้น โดยดอลลาร์สหรัฐได้รับแรงหนุนจากผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐ และการอ่อนค่าลงของสกุลเงินปอนด์เลยเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่ทำให้ดอลลาร์เริ่มมีการฟื้นตัวหรือเริ่มกลับขึ้นมาแข็งค่าขึ้น นอกจากนี้ในส่วนของการเปิดเผยดัชนีราคาผู้ผลิตหรือ พี พี ไอ มีการบ่งชี้ว่าทิศทางอัตราเงินเฟ้อได้รับแรงหนุน หรือมีการปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นเกินกว่าที่มีการคาดการไว้ ข้อมูลหรือปัจจัยดังกล่าวสนับสนุนให้ทิศทางดอลลาร์สหรัฐมีทิศทางกลับมาแข็งค่าหรือฟื้นตัวขึ้น นอกจากนี้ในส่วนของการร่วงลงหรือการผันผวนของสถานการณ์เบรกซิตในอังกฤษยังเป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่กดดันให้สกุลเงินปอนด์มีการปรับฐานหรืออ่อนค่าลง ซึ่งการอ่อนค่าลงของสกุลเงินปอนด์ยังถือว่าเป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่กลับมาส่งผลให้ดอลลาร์สหรัฐมีทิศทางแข็งค่าขึ้น ความพยายาม โค่นล้มนายกรัฐมนตรีเทเรซาเมย์หลังจากนางเทเรซาเมย์พยายามที่จะออกจากการเป็นสมาชิกของสหภาพยุโรปหรือเบรกซิตสถานการณ์ดังกล่าวมีแนวโน้มหรือมีท่าทีที่ชัดเจนมากยิ่งขึ้น หลังจากเธอตัดสินใจเลื่อนการลงมติในสภา ของอังกฤษออกไป สถานการณ์ดังกล่าวทำให้สถานการณ์การเมืองภายในอังกฤษมีแนวโน้มสั่นคลอนมากยิ่งขึ้น และเป็นปัจจัยที่ทำให้นักลงทุนเลือกที่จะขายสกุลเงินปอนด์ออกมา อย่างไรแล้วก็ตามทองคำยังสามารถทรงตัวรักษาระดับเอาไว้ได้ หลังจากกระแสการคาดการณ์เกี่ยวกับแนวโน้มการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยของธนาคารกลางสหรัฐหรือว่าเฟดมีทิศทางชะลอตัวลงหรือ drop ตัวลงจากช่วงก่อนหน้า แต่อย่างไรก็ตามในส่วนของทิศทางอัตราดอกเบี้ยของธนาคารกลางสหรัฐอาจจะต้องจับตาดูถ้อยแถลงของนายเจอโรมพาวเวลอีกครั้งว่าจะยังคงมีท่าทีผ่อนคลายเหมือนในช่วงก่อนหน้าหรือไม่ ซึ่งหากเฟดยังคงยืนยันแนวโน้มเกี่ยวกับการผ่อนคลายนโยบายการเงิน การแข็งค่าของดอลลาร์สหรัฐอาจจะขยับหรือแข็งค่าขึ้นได้ไม่ไกล นอกจากนี้ในส่วนของเจ้าหน้าที่ของ ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์มีการเปิดเผยว่าจีนตกลงที่จะลดภาษีรถยนต์และชิ้นส่วนรถยนต์ที่ผลิตในสหรัฐลงสู่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จากระดับ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ในปัจจุบัน สถานการณ์ดังกล่าวส่งผลให้สถานการณ์ความตึงเครียดทางการค้าระหว่างสหรัฐมีท่าทีที่ผ่อนคลายมากขึ้น ซึ่งเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่ทำให้นักลงทุนลดในส่วนของการถือครอง สกุลเงินดอลลาร์สหรัฐในฐานะสกุลเงินปลอดภัยลง และยังคงเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่ส่งผลเชิงบวกกลับเข้ามาพยุงในส่วนของตัวทองคำไว้ ในส่วนของภาพรวมการซื้อขายของตัวกองทุนขนาดใหญ่ ตัวกองทุนทองคำ เอส พี ดี อาร์ โกทัสวันนี้กลับเข้ามาถือครองทองคำในระดับที่ค่อนข้างสูง โดยซื้อทองคำเพิ่มถึง สามจุดสองสามห้า ตัน ถือครองทองคำที่ระดับ เจ็ดร้อยหกสิบสามจุดห้าห้าหก ตัน ในส่วนของปัจจัยพื้นฐานที่ส่งผลต่อการเคลื่อนไหวของราคาทองคำ ราคาทองคำถูกกดดันอีกครั้งหนึ่งเมื่อดอลลาร์สหรัฐเริ่มฟื้นตัวขึ้นและกลับขึ้นมาเคลื่อนไหวใกล้ระดับสูงสุดในรอบหนึ่งเดือน หลังจากความผันผวนทางการเมืองในอังกฤษกดดันให้นักค้าเงินขายสกุลเงินปอนด์ออกมาอย่างต่อเนื่อง ดัชนีดอลลาร์สหรัฐเมื่อเทียบกับตะกร้าเงินอยู่ที่ระดับ เก้าสิบเจ็ดจุดสี่สองศูนย์ โดยเคลื่อนไหวอยู่ใกล้กับระดับสูงสุดตั้งแต่วันที่ สิบสาม พฤศจิกายนที่ระดับ เก้าสิบเจ็ดจุดห้าสี่ห้า ทั้งนี้การร่วงลงของสกุลเงินปอนด์เป็นปัจจัยหลักที่กลับเข้ามาหนุนให้ดอลลาร์สหรัฐมีทิศทางแข็งค่าขึ้น โดยปอนด์ได้รับผลกระทบจากนายกรัฐมนตรีเทเรซาเมย์ของอังกฤษไม่สามารถเจรจากับสมาชิกของสหภาพยุโรปได้ ทั้งนี้นายกรัฐมนตรี นายกรัฐมนตรีแองเจลาเมอร์เคิลของเยอรมนียืนยันว่าสหภาพยุโรปหรือ อี ยู จะไม่ยอมเจรจาหรือมีการเปลี่ยนในส่วนของแนวข้อตกลงกรณีเบรกซิตระหว่างอังกฤษกับสหภาพยุโรป สถานการณ์ดังกล่าวส่งผลให้ปัญหาการเบรกซิตเข้าสู่ทางตัน และมีแนวโน้มที่นายกรัฐมนตรีเทเรซาเมย์อาจจะถูกถอดถอนออกจากการเป็นนายกรัฐมนตรีของอังกฤษ ซึ่งปัจจัยหรือสถานการณ์ดังกล่าวยังคงมีความผันผวนและยังคงมีความเสี่ยงมากยิ่งขึ้น อย่างไรแล้วก็ตามในส่วนของดอลลาร์สหรัฐได้รับแรงกดดัน อีกครั้งหลังจากทิศทางของสกุลเงินหยวนมีทิศทางแข็งค่ามากยิ่งขึ้น เมื่อประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ของสหรัฐเปิดเผยว่าเขาจะมีการแทรกแซงคดีของกระทรวงยุติธรรมในประเด็นผู้บริหารของบริษัทหัวเว่ยที่ถูกจับกุมที่แคนาดา สถานการณ์ดังกล่าวส่งผลให้สถานการณ์เกี่ยวกับการค้าระหว่างสหรัฐกับจีนมีท่าทีคลี่คลายลง และล่าสุดเองในส่วนของทางการแคนาดามีการส่งสัญญาณหรือมีการเปิดเผยว่าจะมีการให้ เจ้าหน้าที่ระดับสูงของบริษัทหัวเว่ยบุคคลดังกล่าวได้รับการประกันตัว ซึ่งเป็นสัญญาณเชิงบวกต่อสถานการณ์การค้าระหว่างสหรัฐกับจีนที่มีทิศทางดีขึ้น จนเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่ส่งผลเชิงบวกต่อสกุลเงินหยวนให้มีทิศทางแข็งค่าขึ้นและส่งผลเชิงบวกต่อทองคำเช่นกัน ในส่วนของกลยุทธ์ลงทุน วาย แอล จี ยังคงให้กรอบแนวรับแนวต้านในกรอบเดิมโดยให้แนวรับระดับ หนึ่งพันสองร้อยสามสิบสาม หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบเอ็ด และ หนึ่งพันสองร้อยสิบสอง แนวต้านประเมินไว้ระดับ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบหก หนึ่งพันสองร้อยหกสิบหก และ หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบแปด อย่างไรก็ตามยังคงเน้นการทำกำไรในกรอบ ขณะที่ข่าวหรือปัจจัยที่กลับเข้ามากระทบในส่วนของตัวทองคำยังคงมีความไม่ชัดเจน และเป็นปัจจัยในระยะสั้นที่กลับเข้ามาส่งผลต่อการเคลื่อนไหวของราคาทองคำ อาจจะจับตาในส่วนของการเคลื่อนไหวของราคาว่าในส่วนของโซนแนวต้านระดับ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบหก เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ ราคาจะผ่านในส่วนของโซนระดับดังกล่าวได้ไหม หากยังผ่านไม่ได้ อาจเกิดแรงขายทำกำไรระยะสั้นสลับออกมา ทั้งนี้ยังประเมินโซนแนวรับระดับ หนึ่งพันสองร้อยสามสิบหก ถึง หนึ่งพันสองร้อยสามสิบสาม เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ ซึ่งหากราคาไม่หลุดยังคงแนะนำให้ใช้โซนดังกล่าวเป็นโซนเข้าซื้อ ซึ่งหากราคาสามารถทรงตัวหรือยืนเหนือโซนแนวรับดังกล่าวได้ อาจจะเกิดการแกว่งตัวออกด้านข้างในรูปแบบของไซด์เวย์หรือการสร้างฐานของราคา เพื่อที่จะขยับขึ้นหรือดีดตัวขึ้นเพื่อทดสอบในส่วนของโซนแนวต้านดังกล่าวอีกครั้ง